สวัสดีนะครับพบกับผมเจ้าพระยา-แสนสำราญนะฮะ วันนี้เมื่อกี้ผมก็ไปข้างนอกมานะครับ ไปร้านเบเกอรี่มา ผมก็ได้ขนมมาหนึ่งชุด ฮะ ก็จะมาลองดูกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่าฮะนี่ นี่ น่าจะเป็นพายนะ อันนี้น่าจะเป็นพาย น่าทานไหมครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะฮะ อืม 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 หอม อร่อยนะ ชิ้นละสามสิบห้าบาท ชิ้นละสามสิบห้าบาท ก็ถือว่า เครื่องแน่นๆนะครับ หมูหยองชีสเนย เครื่องแน่นๆถือว่าโอเค ผ่านครับ